สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เปิดน้ำเข้านานะคะ ตอนนี้ก็ รอเขาเปิดน้ำมานะคะ แล้วก็ จะ เปิด น้ำมาแล้ว นี่ ตอนนี้ก็เปิดน้ำมา แต่ว่า มันก็ เหมือนว่ามันก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันซึมลงข้างล่างมากกว่า แล้ววันนี้เราก็เจอสิ่งมหัศจรรย์ ที่เขาบอกว่า ฉีดปุ๋ยแล้วมัน ช่วยทำให้เหมือนว่า พวก ไส้เดือนอะไรเงี้ย มันมีเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีเพิ่มจริงใช่ไหม อันนี้เราก็เปิดน้ำมาเมื่อกี้ คือน้ำ เราต้องเปิดน้ำเต็มเนี่ย แต่ว่า มันแล้ง มันก็ ซึมลงไปข้างล่างอย่างเดียว มันไม่ไปไหน เห็นปะ เนี่ยไส้เดือนนะเนี่ย แล้วเมื่อกี้เราเห็นหลายตัวเลย คือเห็นได้ชัดมากเลยว่าไส้เดือนมันเยอะมาก โอ้ย เห็นไหม ไส้เดือน ทุกคนเห็นไหม มีอีกไหม เมื่อกี้เห็นหลายตัวเลย มันน่าจะอยู่ในน้ำหมดแล้ว โอ้นี่ไงอีก เห็นปะ โอ้เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์